สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับการพยากรณ์ตามราศีช่วงต่อไปกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งในช่วงนี้นั้น ก็จะมีหลายๆราศีที่ประสบพบเจอกับการที่ดาวนั้นจะยกย้ายข้ามราศีต่างๆเราก็จะมาค่อยๆไล่ดูกันไปทีละวันทีละวันว่า วันนี้ สองราศีที่เราจะพูดคุยกันคือราศีเมษกับราศีพฤษภ จะเจอเจอเรื่องราวแบบไหนกันบ้างในช่วงวันที่ สามถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ส่วน หลังจากนั้นวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นสองราศีถัดไปถัดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้กันเช่นเดิม โอเค เรา ก็มาเริ่มจาก คนที่เกิดราศีเมษกันก่อนละกันนะครับ คนที่เกิดราศีเมษคำพยากรณ์ในช่วงวันที่ สามถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น เรื่องเกี่ยวกับตัวเองก็มีดาวมฤตยูจรกุมลัคนาอยู่ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เป็นมานานแล้ว เป็นเรื่องที่จะอยู่เรื้อรังกับเราไปอีกนาน เพราะว่าเป็นดาวใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นดาวแห่งความเป็นเคราะห์กรรม เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคร้ายที่มองไม่เห็น ทำให้เกิดความอึมครึม ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เพราะฉะนั้น ถ้าหากอยากให้สิ่งที่มันมาบดบังให้ชีวิตเราหม่นหมองนี้ มันพอจะลดลงหรือหายไปได้บ้าง ก็ต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้กับคนที่เจ็บป่วย การทำบุญลงศพหรือการสวดมนต์บำเพ็ญสมาธิ จะช่วยให้ผ่อนคลาย ช่วยให้สิ่งต่างๆนั้นมันบรรเทาลงไปได้ ก็การช่วยเหลือคนที่เขาจำเป็นจะต้องรับความช่วยเหลือ เรื่องเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคนี้ก็จะทำให้สิ่งที่มันอึมครึมอยู่ในชีวิตเรานั้น มันจะลดน้อยถอยลง ทำให้ชีวิตเรามีแสงสว่างมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินของชาวราศีเมษกันนะครับ การเงินของชาวราศีเมษนั้น มีดาวราหูจรอยู่ในเรือนกดุมภะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าการเงินของเราในช่วงนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้น มีความหมุนเวียนผันเปลี่ยนไปมาอย่างรวดเร็วกับการเงินของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มีราหูมาตัวเดียว มันยังมีตรีโกณที่ทำให้ดาวอาทิตย์ อังคาร พุธ พฤหัส เสาร์ ราหูนั้นส่งผลถึงกัน อีกทั้ง นอกจากในตรีโกณนั้นยังมีดาวศุกร์ยก ดาวศุกร์ที่เล็งอยู่ แล้วก็ดาวเกตที่โยกหน้าราหูอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าดาวแทบทุกดวงเนี่ยมาส่งผลถึงการเงินหมดเลย แปลว่าการเงินในช่วงนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตา สิ่งที่ต้องระวังก็คือผู้ที่มีอำนาจ อำนาจวาสนาต่างๆ ผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ เพราะว่า มันจะมีก๊กศักดินาที่เป็นอาทิตย์พฤหัสเสาร์มาเกี่ยวข้องกับการเงินเรา แต่พฤหัสเดินมนนั่นก็แปลว่าคนที่มีอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์นั้นอาจจะเชื่อถือไม่ค่อยได้ และการลงทุนผู้ร่ำรวยมีเงินทอง อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหวังผลตอบแทน นั่นก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเรื่องดีคือการหยิบจับฉกฉวย เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาหรือ เงินที่เราไม่ได้คาดคิดมีความฟลุกอะไรเกิดขึ้น ความเสี่ยงนั้นจะทำให้เกิดผลดีกับการเงินของเราได้ แต่แน่นอน สิ่งที่ดีต่อดวงชะตาของเราเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ดีต่อเราจริงๆ เพราะบางทีนั้นเรื่องที่มันเป็นธุรกิจสีเทานั้นบางคนเขาอาจจะไม่ชอบตั้งแต่แรก ทำไปต่อให้ได้เงินมาเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยให้เรานั้น รู้สึกมีความสุขเท่าไหร่ สุดท้ายก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็รู้ไว้ว่ามันเป็นโอกาสสำหรับการเงินของเราในช่วงนี้แล้วกันนะครับ แต่เราจะคว้าไว้หรือไม่คว้าก็สุดแท้แต่จริตของแต่ละคนนั่นเอง ต่อมาเรามาดูการงานของชาวราศีเมษกันต่อนะครับ การงานของชาวราศีเมษนั้น ดาวเสาร์และดาวพฤหัสจรเข้าในเรือนการงาน เดิมทีนั้นเป็นคู่ศัตรูต่อกัน แต่ด้วยความที่พฤหัสกำลังถอยหลัง มันจะทำให้พลิกร้ายให้กลายเป็นดี เพราะว่าดาวที่เดินมนเดินวิปริตนั้นจะทำให้เกิดผลที่ไม่ได้เป็นไปตามนั้นโดยตรงนั่นเอง การงานจึงเรียกได้ว่าไม่ลำบากยากเย็น และดาวอื่นๆมาร่วมกันในตรีโกณส่งผลกับการงานเช่นเดียวกับการเงินเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็ทายเพิ่มเติมไปว่าการงานที่ไม่ลำบากในช่วงนี้มีแนวทางไปคล้ายกับเรื่องการเงิน มีความเชื่อมโยงต่อกัน เงินดีงานก็ดีตาม เงินดีในเรื่องการฉกฉวย เรื่องเกี่ยวกับ ความเสี่ยงโชค การงานก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน การเงินเข้าหาผู้ใหญ่ ผู้มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วไม่ดี การงานก็เป็นเช่นเดียวกันนั่นเอง ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการงานของชาวราศีเมษ และสุดท้ายเรามาดูความรักของชาวราศีเมษกันครับ ความรักของชาวราศีเมษนั้นไม่มีดาวจรเข้าภพปัตตนิ เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาดาวเกษตรของเรือนปัตตนิ ก็คือดาวศุกร์ จรอยู่ในภพมรณะ อีกทั้งยังเล็งด้วยราหูคู่ปรึกษาหารือ โยกหน้าด้วย อาทิตย์ อังคาร และพุธ อ่า เรียกได้ว่าดาวที่มันเข้ามาส่งผลกับดาวศุกร์นั้นก็มีเยอะอยู่พอตัว เพราะว่ามันมีตรีโกณปัตตนิอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผู้คนที่เข้ามาพัวพันเกี่ยวกับความรักของเรานั้น มีทั้งมาดีและมาร้าย แต่ในความดีและความร้ายนั้นไม่ได้ส่งผลถึงต่อเจ้าชะตาหรือความรักของเจ้าชะตาแต่อย่างใด เพียงแต่เป็นเรื่องที่เราให้ให้เรารับรู้ว่า เออ มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราถือมาเป็นเรื่องของตัวเอง นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมษในช่วงวันที่ สามถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูชาวราศีพฤษภกันนะครับ สิ่งที่ชาวราศีพฤษภจะเจอเจอนั้นในช่วงวันที่ สามถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเจอเจออะไรบ้าง เรามาเริ่มดูสิ่งที่อยู่ตรงลัคนาก่อนเลย ดาวราหูจรทับลัคนา นั่นหมายถึงมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในเรื่องของตัวเอง ดาวราหูนั้นก็สร้างความปั่นป่วนไว้มากแล้ว แต่มันไม่ได้มาแค่นั้น มันยังส่งผลถึงกันและกันในช่องต่างๆที่เกิดเป็นตรีโกณอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์อังคารพุธพฤหัสเสาร์ราหู และก็ดาวศุกร์ที่มะเร็งด้วยอีกต่างหาก อ่า แปลว่าช่วงนี้เนี่ยเจ้าชะตามีความเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตามีคนเข้าหาตัวค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือคนที่เข้ามาหาเรานั้นจะต้องระวังคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์คนที่ออกแนวคิดมีหลักออกหลักการอะไรต่างๆให้ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ผลกำไรระยะยาวความมั่นคงมั่งคั่งแก่ตัวเอง ก็จะต้องระวังเรื่องราวเหล่านี้ไว้มากๆ เพราะว่าดวงชะตาบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้จะสร้างความเสียหายให้แก่เรานั่นเองนะครับ สุดท้ายสิ่งที่ดีกับตัวเราสิ่งที่ดีต่อชาวราศีพฤษภถ้านับจากดาวที่มีอยู่จริงๆก็คือก๊กโจร เพราะว่าดาวอังคารดาวราหูดาวเสาร์และดาวศุกร์นั้น ทั้งหมดไม่เดินวิปริตส่งผลถึงกันและส่งผลถึงชาวราศีพฤษภเต็มๆเพราะฉะนั้นธุรกิจหยิบจับฉกฉวย ธุรกิจเรื่องสีเทาต่างๆธุรกิจแห่งความเสี่ยงการโกงหรืออะไรประมาณนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ทำได้ดีส่งผลดีต่อเราในช่วงนี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะมาถึงตัวเราเพียงแต่ตอบรับหรือปฏิเสธมันก็พอแล้วนั่นเองนะครับ เรามาดูรายละเอียดเรื่องอื่นๆกันต่อดีกว่า เรื่องเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีพฤษภนั้น ไม่มีดาวจรอยู่ในภพกดุมภะ เราพิจารณาดาวที่เป็นเจ้าเรือนเกษตรของการเงินกัน ซึ่งนั่นก็คือดาวพุธเจ้าเรือนเกษตรราศีมิถุน ซึ่งดาวพุธนั้นตอนนี้อยู่ในเรือนปุตตะ อยู่ในตรีโกณเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีพฤษภ เรียกได้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ พื้นฐานตัวเราเจอเต็มๆเลยช่วงนี้ เพราะว่า ใน เรื่องเกี่ยวกับตัวเรานั้น คนที่เข้ามาหาเรา การเงินของเราก็จะไปผูกพันกับไอ้คนพวกนี้ด้วย ถ้าหากว่าเราจะต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่ จะต้องระวังคนมีอำนาจวาสนา ถ้าหากว่าเราไม่ระวังให้ดี การเงินของเราก็จะเสียหายไปด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง ก็ผูกพันกันมาอย่างนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภกัน ในช่องการงานนั้นไม่มีดาวอยู่ในภพกัมมะพอดี เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาดาวที่เป็นเจ้าเรือนเกษตรกัน ซึ่ง ก็คือดาวเสาร์และดาวราหู เพราะฉะนั้นดาวเสาร์อยู่ในภพสุภะหนึ่งในขาของตรีโกณ ราหูนั้นมาถึงตัวเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้นี่ต้องทำงานเป็นหลักเลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องคิดเรื่องอื่นมาก แต่สิ่งที่ต้องระวังนั้นก็เป็นเรื่องเดียวกัน เช่น เช่นเดียวกับคำทำนายเกี่ยวกับตัวเอง คำทำนายเกี่ยวกับการเงิน ก็คือ ถ้าหากผู้ใหญ่จะมาสร้างความเสียหายให้แก่เรา เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องเดียว การงานก็อาจจะเสียหายไปด้วย อะไรที่มีความฟลุกว่าจะได้ จะได้เงินก้อนโต งานที่ได้ก็จะเป็นก้อนใหญ่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นปรับตัวเข้ากับเรื่องนี้จะดีที่สุดนะครับ และสุดท้ายความรักของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไร ความรักของชาวราศีพฤษภนั้นมีดาวศุกร์อยู่ในเรือนปัตตนิ เล็งด้วยดาวราหู เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการปรึกษาหารือกันในเรื่องความรัก โยกหน้าด้วย อาทิตย์ อังคาร และดาวพุธ โยกหลังด้วยพฤหัสและเสาร์ ทำนายว่าช่วงนี้คนรักหุ้นส่วนคู่ครองของชาวราศีพฤษภ มีเรื่องราวและผู้คนเข้ามาพัวพันจำนวนมาก ทั้งดีและร้ายผสมกันไป ส่งผลให้เจ้าชะตามีความสุขความทุกข์เยอะ กับเขาไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรามองเห็นความสุขเนี่ยเราก็ อย่า อย่าไว้ใจมันมากเกินไป เพราะว่ามันมีเรื่องดีกับเรื่องร้ายผสมปนเปเข้ามาเยอะ และเวลามีเรื่องร้ายเข้ามาหาตัวก็ ถ้าหากเราหันไปมองข้างๆปุ๊บเราก็จะเห็นความสุขในเรื่องที่เราเจอได้ไม่ยาก ในเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีเมษและชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับ แต่ละคนจะเจอเจอเรื่องอะไรในช่วงนี้วางแผนอะไรกันไว้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook ของตาณฑวะพยากรณ์นะครับ สุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติพร้อมทั้งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์เอาไว้นะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวัน และพรุ่งนี้วันต่อๆไปก็จะเป็นสองราศีถัดๆไปเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ